สวัสดีครับ ผมมาร์ค DCAR ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาคุณแม่ที่สุพรรณนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปทานข้าวนะครับ ด้วยรถ Honda Freed คันนี้เป็นรถผมเองนะครับ เป็นตัว Minor Change ครับ ปี สองพันสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคุณแม่ของผมจะนั่งสบายไหม และข้างหลังจะร้อนไหม เดี๋ยวเราไปชมกันครับ รถผมเป็นปี สิบสาม ไม่มีแอร์หลังคานะครับ เรามาดูกันว่าคุณแม่นั่งข้างหลังแล้วจะร้อนไหม เดี๋ยวนี้มาร์คมีคำตอบให้ครับ แม่สวัสดีครับ กินข้าวยังแม่
ยัง
เลี้ยงอะไรเอาเนี้ย
อ่ะลูกมารับลูกก็ต้องเลี้ยง
จบเลย หิวข้าวไหมแม่ ฮะ ไม่หิว ดีเลย ได้กินน้อยๆ ไม่ต้องเสียตังค์
ข้าวเที่ยง
แล้วแม่นั่งสบายมาข้างหลัง
ได้นะก็
หมายว่ามัน มันเป็นประตูสไลด์มันเหมือนไอ้เนี่ยรถอะไรวะรถเอาผาดอะแค่ขนาดเล็กกว่า
แค่ขนาดเล็กกว่า
ใช่ แล้วมันก็ขึ้นลงสบาย นั่งก็สบาย
ฟีดใช้ได้
ใช้ไปไหนอะ
ใช้ไปเที่ยว
เหรอ
พาไป
สบายแล้ว งานการไม่ทำ หาแต่เรื่องเที่ยวแล้วทีนี้
เรียน
หาทำไม่ลง ของแทนที่จะไว้ข้างหลัง เดินได้ไหม
แม่เลยแซ่บไม่มา แม่ไม่ เรียนเนี่ยไม่เรียน
ไม่ไปเรียนเหรอ
ไม่เรียน มาเมื่อไรเนี่ย
ใช่
ไม่คันมาร์กอะ
เอ้า
ขันมานี่แหละ ล็อกไป
เปิด เปิดหัวไป ไปรถผมใช้เองครับ ซื้อมาเองครับ แม่ถาม นี่รถใคร โอ้โห ไปกินข้าวกันครับ
มาเลย
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับวันหยุดของผมในวันนี้นะครับ มาสุพรรณครับมารับแม่แล้วก็พาแม่กับยายไปกินข้าวครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Honda Freed นะครับ อยากใช้งานสบายๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 มายินดีให้บริการครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ เรามีโปรอยู่นะครับ ก็คือซื้อ Freed วันนี้ลดทันที ห้าหมื่น บาท หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ